โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Horror เกม Horror parkour นั่นเองเลยนะครับผมนะเป็น map parkour ที่ ผมก็เพิ่งเข้ามาครับ แต่ ผม คุณดูนี่สิ ข้างบนหัวคุณอะ stage 1 ถึง 900 oh my god นะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องแบบโอ้ เล่นไม่จบแน่ๆโอเคนะครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอเคปะ Welcome to Rush Obby Start here โอเค ปาเริ่ม ชิวชิว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ชิวโอเค ชิวเลย เฮ้ยเฮียโอ้ โอเค โอ้โห แม่ง แค่ตามที่สองอันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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 โอเค save เลยโอเค โอเค bitch โอเค man motherfucker นี่ โกง ผมไม่ขอพูดเลยว่ามุมมองนี้โกง โอเคมา เริ่ม นิ่ง นิ่งแล้วก็เงียบ โอ้โหเฮ้ยเอาไม่เอาไม่ไม่ ผมแค่กะ จังหวะผิดนะคุณดู ไม่มีอะไรมากหรอก อ๋อ มุมมองเดิม มุมว่าที่อะไรเนี่ย มุมมองเดิม โอเค เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว โอเค อย่ารีบ เฮ้อโคตรชิลเลยว่ะ โอเค ตามต่อไปนะครับ เป็นตามลูกวงกลมนะ โอเค save มา อันนี้ชิลมากเลย ชิลมากครับ ชิลมาก ชิลสัตว์อะ ไอ้เหี้ย เหี้ย แบบชิลเกินอะ เฮ้ย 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 เกือบ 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 เฮ้ย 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 อ้าว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอเค ผมจะไม่เล่นแล้ว โอเค ช้าด้วยนะฮะ อันนั้นเนี่ย จุดเซฟมึงนะ โอ้โห เกิน ผมขอเล่นมุมมองเดิมนะครับคนดู เกินไปอะ คลิปนี้นะครับ ไม่มีตัดเลยนะ มีแค่ timelapse นะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดคลิปไหน ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดตอนไหนแบบมันผ่านแบบ มันผ่านแบบโคตร โคตรยากแบบมัน ถ้าเกิดมันต้องใช้เวลานั้น เวลาต่างนั้นนานเกินไป ผมก็ขอ timelapse นะครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้วอะ รู้สึกว่าแบบโดนโกงอะคนดู โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เลย โอเค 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 เอ้ย เอ้ย มันกระตุก โอเค ผ่านแล้ว man motherfucker bitch motherfucker man โอเค เซฟ โอเค มาคนดูปะ ต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย โห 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 มึงดูเน็ตเพื่อนดิ คนดู โอ้ เกือบ ต่อไป โห แปดตัน เองเหรอ เอาวะเนี่ย ชิวครับ อันเนี้ยชิว โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาแต่พูด เออ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ควย เฮ้ย คุณดู ดูดิ มันได้นะ เฮ้ย ยัง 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 ไม่ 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 โอเค โอ้โห เหี้ย ได้แล้ว โอ้ ปวดหัวว่ะ Yeah, we the champion, my friend. เออ ไม่เอาครับ โอเค ผ่านละ มา คลิปนี้ขอ 20 ด่านนะครับ โอเค เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่อยากหัวร้อนเว้ย โอ้ ไม่น่าเล่นเลยว่ะ ผ่านแล้ว ผมบอกแล้ว มันง่ายนะครับ แต่ผมง่าวเองนะ โอเค เฮ้อ เฮ้อ มันลงมาเว้ย เฮ้อ ชนะแล้ว เฮ้อ โอ้โห เหี้ย เมื่อกี้ไอ้คนดูเห็นไหม แหลกกลางทางด้วยไอ้เหี้ย โคตรโหดไอ้สัตว์ โอ้ บอฟไฟโรมาฟักเพนโนซา โอเค โอเค let's go. กูวิดูวีดูบีดูวีค้าขาย คนง่ายเลยว่าค้าขาย โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ ลืมกระโดด โอเค โอเค ผ่านละ โอเค เหี้ย อันสุดท้าย เฮ้ย โอ้ โอเค โอเค ไม่ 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 กูกดไม่โดนหรอ หรือว่าอะไร โอเค มุมมองสองดี โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ 20 ด่าน โอเค เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะ มันโดนอะไร โอ้ <laughs> มันโดนอะไร <laughs> ไม่อยากหัวร้อนว่ะ เฮ้ย กูตาย <laughs> มันโดนอะไร กูถามไอ้สัตว์เกมโง่ไอ้เหี้ย มันโดนอะไร มันโดนอะไร เห็นไหมคนดู มันโดนอะไร ถามอะ เอาไปพี่ทวีที่ค้าขาย มันมาเตะกูอ่ะ โอ้ เหี้ย โคตรยากเลยว่ะ We the champion my friend โอ้โหเพลงนี้มันต้องมาแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรยากเลย มาคนดูครับ 20ด่าน ต้องเล่นถึง 20ด่าน โอเค ตามนั้น Yeah, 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 I'm fighting now as part of fucking on. ฮะ อ๋อ อ๋อ โอเค หลอกตากูชิบเป่งเลย เร็วเกิน รู้วิธีบนฟ้าคา มันฟินผมซาพายโอ้โห เฮ้ย โอเคเดี๋ยวจะฟ้าคาแย่มาฟักเกนโนสมินไม่มีการหัวเราะใดๆทางสิ้นออกมาฟักเบียร์ฟักกะพอเวทฟิกโทลิส โอ้ก็กระโดดไม่ได้ โอ้ โอเค ใจเย็น และใจเย็น สายน้ำดันสปา สายปลาผู้พาผีอะไรนะครับ ร้องไม่เป็น ลืมแล้วนะครับ โอเค ใจเย็น ก็ขอแค่ใจเย็น โอเค เฮ้ย มันกดไม่ได้ มันกดกระโดดไม่ได้ โอ้ ไอ้เหี้ย ชิวจังจังวะ เป็นไงครับ ชิลไหม น้องๆ ก็ต้องบอกว่าโคตรชิลใช่ไหม โอ้โห เหี้ย ก็อยู่แล้วอะครับ โอ้โห มาต่อเลยนะ เอ้า สเตจที่ 20 เร็วเหรอ เอ้า เหรอนี้ เอางง โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย โอ้โห 20 ด่านแล้วเหรอเนี่ย ผ่านแล้ว